มีรายงานว่านายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ส่งข้อความในแอปพลิเคชัน Line ภายในของสำนักงานกกต.ถึงพนักงานและเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าพร้อมรับมือแรงเสียดทานพี่น้องชาวกกต.ครับอีกหกวันก็จะถึงวันเลือกสวระดับอำเภอแล้วจากนี้ไปอาจมีแรงเสียดทานที่จะเกิดกับการทำงานของเรามากขึ้นจะหนักจะเบาก็ขึ้นกับสถานการณ์วันต่อวันจากนี้ไป เมื่อพิจารณาจากพฤติการและความเคลื่อนไหวที่ผ่านมารวมทั้งการรับข้อมูลจากหลายด้านมีสัญญาณมาโดยตลอดว่านับแต่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกสวก็จะมีแรงเสียดทานเข้มข้นมากขึ้นตลอดมาซึ่งแรงเสียดทานอาจมีรูปแบบเป็นไปตามลักษณะและพฤติการการแสดงออกของกลุ่มบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยมีแรงจูงใจทางการเมืองทั้งที่ไม่มีแรงจูงใจทางการเมืองพอจะจำแนกได้เป็นรูปแบบที่หนึ่งเลื่อนหรือลากการเลือกสวออกไปรูปแบบที่สองล้มการเลือกสวรูปแบบที่สามเลือกแต่กดดันให้ได้ผลตามเป้าหมายที่หวังไว้แต่ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ขอให้เป็นแค่การคาดการณ์อย่าให้เกิดขึ้นจริงเพราะถ้าเกิดขึ้นจริงย่อมไม่เกิดผลดีกับบ้านเมืองอย่างแน่นอนแต่ไม่ว่าจะอย่างไรหากเกิดขึ้นจริงก็น่าจะเป็นเพียงความต้องการของคนบางกลุ่มเท่านั้นผมว่าเรารับมือเรื่องนี้ได้อย่างมีชั้นเชิงถ้ามีคนคิดจะทำเรื่องนี้จริงๆเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นเพราะบ้านเมืองจะเกิดความเสียหายผมว่าเรารับมือเรื่องนี้ได้อย่างสบายนิ่งมีสติใช้ปัญญามีเป้าหมายด้วยหวังดีต่อชาติบ้านเมืองเราต้องทำสำเร็จอย่างแน่นอนครับช่วยส่งกำลังใจต่อไปถึงน้องๆพนักงานทุกคนด้วยสำนักงานเองก็จะมอนิเตอร์เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเพื่อเป็นร่มกันฝนและพายุให้แก่พนักงานทุกคนขอให้ทำงานเพื่อชาติด้วยความสบายใจครับ